อินฟลูที่มาเตะฟุตซอลจะใส่รองเท้าฟุตซอลอะไรกันบ้างไปดูกันครับ
มาครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ก็คือคนที่ใส่เกิบฟุตซอลอ้ายมาเน่นะครับผมปาดโธ่อ้าย MyMateNate ก็ยังใส่เอาสู่เบิ่งเอาก่อนลงสนามอ้ายเลาก็ขอวอร์มจักหน่อยเด้อครับยิง test เกิบอื้อโอ้โห เปิดเกมมาหมู่ส่งมาจับบอลอย่างเทพเลี้ยวเบิ่งหน้าเบิ่งหลังเอ้า ส่งกลับหลัง ลูกนี้อ้ายเน่ส่งมาจ่อๆเอ้า ยิงหลุดเสาไปนิดเดียวเกิบดีแต่คนยิงบ่ดีเลย ลูกนี้หมู่ส่งมาให้เอ้าแล่นไปเอาบอลเตะบ่ถูกเอาแล่นออกออกไปข้างนอกแล้วคันบ่มีเกิบนี่โอ้ยแล่นออกกลับบ้านแล้วไอ้เต จังหวะนี้สิโชว์ skill โชว์เด็กน้อยเอ้าสับสับสับขาหลอกแล้วก็ส่งคืนหลังให้รู้ว่าเกิบน่ะรองรับน้ำหนักได้ดีหลายเด้งดึงเด้งดึง มาลูกนี้ส่งให้โค้ชนายหวังสิทำชิงแต่โค้ชนายจ่ายบ่ผ่านแล่นไปแล้วออกตัวฟรีเลยไอ้เต ลูกนี้รับบอลมาลีลาบ่ส่งถืกบักหำนี่แล่นใส่เอ้าล้มแปะไปกรรมการบ่เป่าให้ดอกเกิบใส่ดีก็กระแทกดีดีเขาบ่เป่าให้เจ้าดอกไอ้เต เกิบฟุตซอลอ้ายมาเน่รุ่น อี โว คิว เป็นหนังสังเคราะห์เบาบางทนทานและกระชับเท้าการออกแบบลายเพิ่นนี่สุดเท่จี๊ดจ๊าดจับใจข้อยแรงมาพร้อมพื้นรองเท้าที่ยึดติดพื้นสนามได้ดีดีแล้วมีสีสันอีกมากมายให้เจ้าเลือกเลยคันไผสนใจกดที่ตะกร้าได้เลยครับผมปักไว้ให้แล้ว